เจ้าอย่ามีเด้อไปทางใต้ให้มีผู้ช่วยเรือไปทางเหนือให้มีผู้ซอยโลกเด้อลูกเด้อ สุขอยู่ในเมืองคนอย่าทุกข์อยู่เฮือนใส่อันว่าโรคข้าไข่ให้หวัดไอให้หนีห่างเด้อลูกเด้อ ขอให้เจ้ามั่งมีสีสุขให้ได้เป็นอภิมหาเศรษฐีในวันข้างหน้าได้อลูกเด้อบ่ว่าศาสตร์หน้าเนาะลูกเอาศาสตร์นี้เนาะ
โดย
เออให้ได้เป็นอภิมหาเศรษฐี
อ่าโธ่แม่นมันสองหม้อเลยบ่นี่ อ่าพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง เปิดภาพเปิดคลิปออกมาก็อยู่ในรถในล่างกำลังออกเดินทางเมื่อนี้พี่น้องเอ้ย อ่าพร้อมด้วยสายฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนระยะการเดินทางในเมื่อนี้พี่น้องก็ใกล้เติบอยู่ เนาะ อ่าเกือบ แต่นี่หาบ้านน้องแซ่ สองร้อยกิโลพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ตอนนี้เวลาตอนนี้สิบเอ็ดโมงพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนสิเดินทางทางลุงจันทร์กะแวะมาทางพี่กรเนาะ เฮือนน้องนาง เนาะเพื่อมามู่บุญ หรือว่า เอ่อซื้อข้าวของไปมู่บุญเฮ็ดบุญให้กับน้องนาง เป็นครั้งสุดท้ายพี่น้องเอ้ยหลังจากได้ปลงศพเพิ่นไปที่เรียบร้อยเนาะ มาเป็นสะพานบุญให้กับแม่ใจดีอีกก่อน พี่น้องเอ้ยทั้งมาบุญกะกับพร้อม ลุงจันทร์เนาะก่อนอื่นพี่น้องกราบทักทายเด้อพี่น้องเด้อทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุขคน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวบุญสาละวันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็เลยสิออกเดินทางพี่น้องเอ้ยก็เลยมาทำบุญก่อน เอารออดอดใจรอก่อนเด้อพี่น้องเด้ออดใจรอก่อนเรื่องบ้านน้องแช่ เนาะ อดใจรอเบิ่งคลิป กับบ่าวบุญก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า สิไปโอ้ล้มเนาะเรื่องที่ดินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอดใจรอก่อนแล้วผู้ละคนคอมเมนต์เข้ามาอยากเห็นอยากฮู้เนาะว่าน้องเพิ่นสิดีใจส่ำใดหั้นนะพี่น้องเอ้ยและน้องสิรู้สึกแบบใดเนาะอดใจรอก่อนพี่น้องอดใจรอก่อนเนาะเดี๋ยววนสิไปถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งแน่นอน เนาะ น่าจะเป็นถ้าบ่ทันมื้อนี้ก็จะเป็นมื้ออื่นตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่วุ่นเดินทางก็สิ หาแวะ แวะนั่นแวะนี่อีกพี่น้องเอ้ยเนาะถ้านำถนนหนทาง อ่าถ้าว่ามุ่งหน้าไปเลยก็ก็จะทันอยู่เนาะแต่ ทางบ่จันก็สิแวะเวียกแวะงานอีกพี่น้องเอ้ยแวะทาง สาวลำเพ็ญบ่เนาะ อ่า เดี๋ยวไปเบิ่งกันอดใจรอก่อนพี่น้องมื้ออื่นพุ่นแหละบางเทื่อก็จะได้ ถ่ายคลิปบางเทื่อท่านมื้อนี้กะไปมื้อนี้พี่น้องเอ้ยรอเบิ่งนำกันก่อนเนาะ แต่ตอนนี้ไปทำบุญนำกันก่อนอยู่ที่เฮือนน้องนาง เนาะเพิ่นก็มาแผ่บุญนำทางผัวเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย อดใจรอก่อนเด้อพี่น้องเด้ออดใจรอก่อนฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับบ่าวบุญแล้วก็ทาง ลุงจันทร์นำแน่เนาะมื้อนี้ก็ได้ ขึ้นไปเซโปนอีกรอบพี่น้องเอ้ยสิเป็นจังใดเนาะรอติดตาม ขอบคุณคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุขคนเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะ อ่าโอเคพี่น้องไปไปชมน้ำกันอยู่งานบุญก่อนเนาะว่าจะมีแขกคนหลายส่ำใดไปพี่น้อง อ่าจ้ะพี่น้องเอ้ย คิดว่ามิดฝน บ่แม่นได้พี่น้องเอ้ยมิดขี้ตมเนาะ มิดโคลน อ่าจมเห็นหุ่ง <laughs> ลายหูหูอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทางแวนกับพ่อแวนผู้ อ่าเอาพี่น้องเอ้ยหลังจากไปซื้อเครื่องซื้อของอยู่ตลาดเนาะมาแวะ เติมน้ำมูกน้ำมันก่อนออกเดินทางพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางลุงจันทร์พี่น้องเอ้ยไปหมู่บุญเนาะอยู่เฮือนน้องนางเอ้ยเอ้ยนางก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ กับพอดีพี่น้องเอ้ยกะพอเพิ่น หาฝากมาเติมน้ำมันซอยลุงจันทร์แน่พี่น้องเอ้ยเนาะกะ พอที่ว่าจะเฮ็ดเฮือนกับน้องแซ่หั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะกะ หาซอยค่าน้ำมันน้ำมันน้ำลุงจันทร์อีกห้าแสนกีบเนาะ <laughs> ทางลุงจันทร์พี่น้องเอ้ย
โดย สบายดีเนาะ
โดยสบายดี
พี่น้องโอ้ย ผมขอบใจพ่อเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่สุดช่วยค่าน้ำมันน้ำมันนำพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เนาะก็เนี่ยกำลังว่าสิมาเติมเบิ่งก่อนมื้อนี้เนาะ
โดย
เติมแต่ละเทื่อกับล้านปลายเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย
หลอนไปเต็มถังพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เข้าไปหมู่บุญก่อนเนาะหลังจังคอยออกเดินทางพี่น้องเอ้ย
แม่น ไปโม้บุญก่อนนำเอ้ยนางก่อนเพราะว่าทางแม่เพิ่นฝากกินทานนำเนาะ
โดย โดย โดย
ฝากกันทำบุญนำนะ
อืม
ก็เลยแวะเอาซื้อข้าวซื้อของไป อ่ามอบให้เพิ่นก่อนก่อนเดินทางเนาะ
โดย
โดย
ไปซะพี่น้องไปครับไปชมนำกันอยู่พอแหละ
โดย
บรรยากาศงานบุญเพื่อนเอื้อยนางนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มาพี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมาทางหลังรถ อ่าทางนอกรถก่อนพี่น้องป๊าดโช สุดๆพี่น้องเอ้ย นี่คือสภาพรถ อ่า บุกบืนเนาะ ขึ้นเหนือลงใต้พี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนี้ช่วงฤดูฝนแน่พี่น้องเอ้ยก็เลย ลำบากในการเดินทาง ขี้ตมขี้ตมก็คือเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยป๊าดโช <laughs> อ่า ถือว่า ออกมาจากรถนี่ เกือบ สิบสามโลได้นะพี่น้องเนาะขูดออกมาเลยเฉพาะนักดินในรถติดรถเนี่ยรถเปื้อนเนี่ยเนาะ <laughs> หาพี่พี่น้องเนาะเดินเมืองน้ำมันคอยออกเดินทางนำกัน ออกมุ่งหน้าออกมาก่อนเพราะว่าสิมาเดินบุญก่อนพี่น้องเลยเนาะ อ่า เจ็ดสามเจ็ดสี่พี่น้องเลย โอ้ <laughs> ตกลิตรเท่าใดเด้เนาะ
สิบเก้าพันสี่ร้อยสิบกีบ
ลิตรสิบเก้าพันสี่ร้อยสิบกีบพี่น้องเอ้ย อืม สภาพรถนี่จน อ่าพนักงานเติมน้ำมันบ่กล้าจับพุ่นละ <laughs> มันเปื้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เอาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยเต็มถังสิได้เท่าใด ตอนนี้เจ็ดแสนแปดแสน มาเบิ่งกันสิได้เท่าใดเต็มถังพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้เป็นข้าวของพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอเป็นโมบุญ ล้านปลาย ห้าสิบสองลิตร ล้านสองแสนกีบ ล้านสามพัน ไปพี่น้องออกเดินทาง ไปนำกัน วันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้องเด้อบ่ฮู้ว่าฝนจะตก หาสุดทางบ่ได้การเดินทางขึ้นเซโปนในรอบนี้เนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องเดี๋ยวทางบุญที่ไทย พาบรรยากาศให้พี่น้องนะครับไปชมกันการเดินทางเนาะขึ้นไปรอบนี้ อ้าวหนทางพี่น้องเอ้ยเปียกเปื้อน ผัวทางเอื้อยนางมาแล้วพู อ่า อืม เอาพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาบัดนี้ก็อยู่พี่เด้อพี่น้องเด้ออยู่เฮือนซานลานแป้นของเอื้อยนาง เนาะวันนี้ทางบุญพร้อมกับลุงจันทร์ มา หมู่บุญ เนาะทำบุญทำทาน ก่อนจะ ข้านขึ้นไปเซโปนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอากลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบอยู่ที่เฮือน เอื้อยนางเนาะ พร้อมด้วย ญาติพี่น้องเนาะมา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพื่อ หรือว่าเป็นมื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้มเนาะห่อข้าวต้ม มื้ออื่นน่าจะใส่บาตรญาติพกพี่น้องเอ้ย อ่า ก็เลยพาพี่พาน้องมาทางนี้ก่อนเนาะ อ่าโจ้ มาเบิ่งมาเบิ่งหม้อใหญ่ก่อนบาดนี้ หม้อข้าวต้ม มาโธ่แม่นหมดสองหม้อเลยบ่นี่ อ่าพี่น้องเอ้ย เออ ห่อข้าวต้มมัด อ่า คนตรวจตรวจอยู่พี่น้องเลยเนาะ อ่า ลวกมือบาบุญบัดกินนี่พี่น้องเลย อ่า มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้มเนาะเอ้ยเนาะ อ่ามื้ออื่นแม่นเป็นมื้อ คือมื้อมื้อ คือครบคืองานอยู่บ่อยู่บ้านเฮาเนี่ย
ครบงานคือกัน
อ๋อครบงานเบิดมื้อเบิดคืนบ่ อ่าคือมื้อแรกนี่เบิดเบิดมื้อเบิดคืนเนาะ
มื้ออื่นพุ่นแหละมื้อมัน
อืม
มื้อตั้งกองบุญ
มื้อตั้งของบุญน่ะ
แม่นแต่งานยามมื้อแลง
เอ่อมื้อวันที่สิบเก้าเนาะตอนแรกวันที่สิบเก้าเนาะ งานกลางคืนตื่นเช้ามาแล้วก็ ตักบาตรเอ่อ มื้อนี้ก็เลยเตรียมของอยู่ของกินเนาะ
หอข้าวต้มกระเพาะ
อ๋อกระต้มกระตอกพี่น้องเอ้ย อ่า ทางแม่ครัวเฮากับพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดี โอ้ยกินข้าวกับตำบักหุ่ง
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
ขาดบ่ได้เนาะแกงหน่อไม้พี่น้องตรงนี้ทุกผ้าทุกเที่ยว <laughs> อ่า
หน่อไม้ก็จะขาดหน่อไม้บ่ได้
แม่น กินอยู่ซุมื้อ พี่น้องเอ้ย อ่า เอาสาพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นบรรยากาศมีแต่ญาติพี่น้องเนาะมาร่วมกันพี่น้องซอยกันเนาะ ฝันมือตักบาตรก็คือ คนในหมู่บ้านแหล้วเนาะ มาที่ว่าเฮาไปบอกไปหมู่ไปหาน้ำเหมือนแล้วเนาะ เออ เอาพี่น้องเนาะ บรรยากาศทางมาบุญกับมาหมู่น้ำถ้าหมู่หมู่อยู่ในเรือนหมดแล้วเนาะ
เพื่อน
เออโดยทางตู้แม่เพิ่นอยู่พุ่นแล้วเนาะ เออ ไปสาพี่น้องเลยเนาะ ไปหมู่บุญนำเพิ่นก่อน เอาหลังจากแบกข้าวแบกน้ำ ไปให้เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาทางผู้เป็นลูกก่อนบัดนี้ สบายดีสบายดีพวกหล่าสบายดีโอ้ยเอาน้องบ่
เออ
เออเจ้าก็ได้บวชได้แม่บ่บ้านนี่
ได้บวช
ได้บวชอยู่ เออ ภายในบวชนะ
อ้าย หลาน
เลย แล้วก็ภายอีก
ก็เกิดนั่น
จักจักจักคน
สาม
สามคน
สามคน
แม่ขาวได้สะ
ขาวสี่ น้อง สาวสาว เอวา
อืม
สามคน ทำไม
อืม
เออแล้วก็เอื้อยยังก็เอวัจนา
แม่วัฒนา <laughs> เจ้าบ่ได้เจ็บบ่ในขาเจ้าเล็กอยู่ในขาน่ะ
เบิ่งเด้อขี้แห่มัน
ฮะ
บอกเจ็บ
บ่เจ็บบ่
โดย
อยากเอาออกอยู่บ่
เอาออกเลย
อืม พี่น้องเพิ่นผ่าตัด แข้งหักแล้วก็เพิ่นดามเหล็กใส่เนาะ ตั้งแต่เจ้าเจ้ายังน้อยพุ่นบ่ หึ
อันครบปี
ฮะ
อันครบปี
หกปี ฮะ
แต่รู้ปี
แต่หกปีพูเจ้าจักปีตอนนี้
แปดปี
เออสองปีที่ผ่านมาเนาะ อืมเจ็บบ่ตอนนั้นเจ็บบ่
บ่
อ่าตอนรถตำเจ้าบ่เจ็บบ่
บ่
บ่เจ็บ
โดย
เอ้า ขาก็บ่เจ็บบ่
บ่
อ้าวสร้างบ่เจ็บแท้บ่ได้ให้บ่
บ่
อืมไผพาไปโรงหมอ
แม่
แม่นางนี่บ่
โดย
อืม อืม
มา มาให้แกได้กินนะ
อืมกินข้าวแล้วบ่
แล้ว
อืม
มันไม่อยากกินกูป้อนเลยนะเอ้ย
<laughs> อ่าก็ผู้เป็นลูกพี่น้องผู้น้อยสุดยังบ่รู้จักหยังเนาะ อันนี้รู้จักแล้วเนาะ
โดย
อืม แม่นางบ่อยู่แล้วก็เลี้ยงน้องเด้อลูกเด้อ
โดย
เบิ่งน้องเด้อ
โดย
อืมแพงบ่น้องเจ้าแพงบ่
แอน
อืมเจ้าเจ้าเจ้าบ่เป็นคนสิเบิ่งน้องแทนแม่
โดย
อืม ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่เจ้าก็
เผา
มื้อนี้พักเนาะงานบุญเนาะ
โดย
อืม
ห้าห้าห้ามาเรียน
ฮะ
แม่หามาเรียน
อืมเราก็ยังเว้าบ่ถ่องเลยพี่น้องเนาะแปดปีแล้วก็ยังเว้าบ่ถ่องอยู่ อาจจะเป็นลิ้นแข็งบ่ได้ว่าจั่งใดเนาะ อ่าทางอ้ายเจ้าไปไสซะ หึ อยู่พุ่นบ่
อยู่ในมุม
เออ โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย ยังรู้จักความยังเอาน้องเอานุ่งเนาะ
โดย
อืมมื้ออื่นละใส่บาตรตั้งมกตั้งใจใส่บาตรให้แม่เด้อมื้ออื่นเด้อ
โดย
อืม คิดฮอดอยู่บ่คิดฮอดแม่บ่
ข้อ
คิดฮอดก็อดเอาเด้อยินบ่
เออ
อืม ดูนำพ่อนำแม่ตู้ท่าเด้อ
โดย
<laughs> อ่าพี่น้องเอ้ย ว่างๆบ่าวก็สิมาหามาเยี่ยมตลอดอยู่เด้อ
เออ
หึ จื่อน้าบ่าวได้อยู่บ่
บ่
น้าบ่าวชื่อว่าจั่งใด
ป่าบุญ
บ่าวบุญ ผู้เอาข้าวสารมาให้เจ้าเมื่อกี้ได้ไผ
ปารี
บ่าวจัน บ่
อาจารย์
บ่าวจันบ่าวลีต่างหาก <laughs> อ่า
แล้ว
น้องกินแล้วบ่ข้าวน้อง
กินแล้วแล้ว
อืม อืม พี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังปีกับหนึ่งเดือนบ่ น้อง ไอ้น้องสาวเนาะ
<laughs>
อืม น้อยเลยพี่น้องเอ้ย อืม อ้าวสาวโอเคพี่น้องเนาะได้ ถามข่าวเนาะน้องน้อย เจ้าชื่อหยังก็
อานัน
น้องอนันต์ น้องเจ้าผู้นี้เด้
แล้วแล้ว
แต่แหวว อืม ผู้หญิงผู้ชายสองหญิงหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่าหาก็ได้หนึ่งเดือนเนาะหาก็ได้หนึ่งปีกับหนึ่งเดือนกับพาแม่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
สิบเอ็ดเดือนละ
สิบเอ็ดเดือนบ่
โดย
บ่แม่นฮอดปีหนึ่งบ่
ยัง ยังบ่ฮะ
อ๋อถ้าว่าสิบเอ็ดเดือนก็ซ้ำน้องวินเนอร์ได้พี่น้องเอ้ย วินเนอร์ก็สิบเอ็ดเดือนพอดี ไปสิเล่าๆเดียวกันน่ะเนาะ <laughs> อ่า ยังบ่ได้ห้องแม่ซ้ำพี่น้องเนาะ เอาสู้ๆเด้อบักหล่าเด้อ
โดย
สู้ๆสิเป็นบ่สู้ๆ <laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ยรอท่าทางลุงจันทร์เพิ่นไปหมู่ก่อน เดี๋ยววนจะสิหมู่นำหลังเนาะ แล้วมาสัมภาษณ์เบิ่งน้องน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าผู้เป็นลูกของไอ้นางนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อืม เห็นน้องเพิ่นแล้วคิดเห็นบ่าวบุญกับข้าวตะกี้เนาะ อ่า บ่าวบุญก็กำพร้าแม่ก็แม่ก็เสียไป โดยอายุของแม่บุญก็ตอนเราตอนเราเสียก็
แล้ว
อายุสามสิบ สามสิบเจ็ดปีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไป
อ่า
ไป
<laughs> สบายดี
โดย
น้องน้องพลอยพี่น้องเอ้ยเอ้ยพลอยบ่ได้โทรมาบ่ <laughs> อ่าเพิ่นเสียไปกะ บ่บุญก็น่าสิส่ำ ใหญ่กว่าน้องเพิ่นหน่อยหนึงเนาะบ่บุญส่วนน่ะไถนาได้แล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณสิบเอ็ด สิบสองปีแล้วเนาะ แม่เพิ่นก็เสียไปแต่โดนแล้ว อืม ก็เลยคิดเห็นทางผู้เป็นแม่เนาะ ทางแม่บุญก็ป่วยเป็นโรคตับคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่เพิ่นเสียไป เอาโอเคพี่น้องนะเพิ่นไปโมบุญกับเพิ่นก่อนนั่นสิไปไปเวียกไปงานต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า โอ้กำลังห่อข้าวต้มข้าวปาด หยิบขันหมักเบงอยู่เนาะ <laughs> สบายดีเด้อสบายดีสบายดีเนาะ สบายดีเบิดสุขุสุขคนสบายดี อ่า <laughs> มีแต่ภูมิงามเนาะมาเห็นทางเบงก็ได้
ถ้าพันย่อแม่บัดช่ำเถ่าเทเด้
<laughs>
เนาะ
เป็นยังก็แม่
บัดย่องบัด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 เฒ่าแท้ลูกหลาน
เอาเถ่าก็ยังงามอยู่ปากแดงปลอยอยู่เนาะ
บัดบ่มีหยังให้เนาะ
ปากแดงก็พ่ออีกแก้วก็ยังแดงอีกเนาะ เอาหยอกพี่น้องเลยเนาะอ่าว่าโน้หัวมวนพี่น้องเลย เอามือนี่ก็เป็นมือมือร่วมเนาะมือห่อ
ห่อข้าวต้มมันนี่จุ๊บเพื่อนจุ๊บน้องห่อข้าวต้ม
เลย
มื้ออื่นเป็นมื้อตั้งลูกหลานมื้อตั้งของบุญของทาน
อืม
บริวารนั่นแหละ
เลย อุทิศส่วนบุญกุศลให้กับทาง เอ้ยนางเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ
ว่าสิเอาเฮ็ดพวกให้กับเบาจันเพิ่นว่าจะขึ้นสิบคนประจัก
โอ้ แม่ยังก็เอาเห็ดปวกให้
ปวก
โอ้เห็ดปวกไม่ใช่
ซื้อเอา
โอ้รวมไปหาเองสะดอก
บ่
เลยแล้วยังจะไปต่อยังจะไปไกลอยู่สมเฮา
เมื่อวานนะฮะเบาจันอยู่ไสงานบ่บุญอยู่ไสวะเพิ่นว่าอยู่เห็นเห็นแต่หลังคา
อ่าเฮิรนข่อยน่ะอยู่นะ
อยู่บ่แม่นอยู่หน้าดอกอยู่อยู่ห้องอยู่ไม่ว่าห้องหน้าอยู่นี่แหละก็ห่างเข้าไปซื้อ
เพราะว่าหน้าที่บ้านเลย แล้วก็ไปปลูกเพื่อนอยู่หน้าเลย
เรียบหน้า จ้างไงกว่านี้นะ
โอ้เจ้าก็ไปฮอดบ้านแล้วเนาะ
ไปไม่เคยไปหรอก กับ ห้ามเออห้ามเพิ่นไปไปฮอดวัดเพิ่นได้ ลงไปฮอดวัด
ทางไปบ้านโคก
โอ้ย อันมี บ่แม่น้องพลอยเพิ่นบอก
อืม
บอกว่าอยู่บ้านโคกเด้อก็ ไปทางนั้นทางนี้เพิ่นเป็นคนบอกแล้วก็ไปลงเบิ่งแหละ
โดย
อยากเห็นแด่ว่าครับบ่บุญด้วย
โดย
ว่าสิได้เห็นเห็นบ่บุญกับว่าได้เห็นเห็นแต่หลังคาน้อยเดียวเด้โอ้ย
ทางยากลงไปเพื่อนมาบนน่ะทาง
ไกลได้บ่บุญเนาะไกลเติบเสียมาว่าที่ไกล
บ้านใหญ่
ฮะ
กะ
บ้านกว้าง
บ้านกว้างบ้านใหญ่
โอ้บ้านเขาเจ้าตะกี้กันทางอ้อม
บ่แม่นฮอดหันหลังคามันบ่
บัดคู่มือนี่
อ๋อใหญ่ให้ได้แต่ห่างยางนี่ฮอดพุ่นเลยเดี๋ยวนี้นะบ้านนะ
เกือบพัน
แต่ห่างยางเข้าไปรถเดี๋ยวนี้นะ ก็บ่เคยไปที่คือเราได้เห็น
นี่ได้ยินแต่ชื่อ
ไกล
ไกลเติบ
ย้อนว่าขึ้นมาค่ำก็มามืดก็มานะ
อ่า
ย้อนว่าห่วงน้องห่วงนุ่งโอ้อิ่มมุกอิ่มใจนำว่าเว้านำเบาดีว่าบุญว่า เบาจันทร์เมื่อวานนี่ ไปเห็นแล้วโอ้ยว่า
อืม
เป็นห่วงเป็นใยน้องนุ่งกัน
ไปหอดจะโมง
โอ้สิบสองโมงคุณบ่ ไปแต่เช้า พอลงสิบสองโมง
ไปรอหาเนาะไปหอดกันเนาะ
พอแต่งานเบาเบา
บ่
เบาจันทร์กับ
บ่เตียง
แม่ในเห็นเบาเตียง
เลย
เห็นบาลีบ่เห็นบาเพราะบาลีอยู่เห็นบาเตียงเด้
แม่
บาเตียงบ่อยู่ดอกอยู่แต่เมียเฮิน
แม่
เฮินไปขอนแก่นบ่มาเฮีย
เลย
แล้วพบกันนะฮะ
โอ้หันปันหัน ปันเซเว่นอยู่ไห้ได้ของบาเตียงหันบักไง โอ้ หันเซเว่นรถว่ะได้
เปิดห้างค้าเนาะ
กำแพงก็งามงามของบาเตียงนะ
เลย
ก็กำแพงก็ได้งั้นบ่ จันกำลังบักไง นั่นๆสั่งออกไอเดียได้คืองามงามได้ถ่ายมาอยู่
<laughs> โดย เพิ่นเฮาก็เฮ็ดแล้ว
ไปก็ถึง
เฮาก็โดนพายุฝนถล่มเพิ่นเฮาก็เฮ็ดแล้ว เพิ่นบ่จันก็ได้
อันนี้เห็นพระบุญก็เห็นอยู่ลำไงคือกันแต่เห็นได้เดียวมันบังบ่ไปบ่ฮอด
เออ
เพราะว่าบ่าวจันสีบอกเด็ดๆลังนั่นเลยนะ
อืม
เออบ่าวจันสีบอกเลยเห็นเห็นน้อยหนึ่ง
เด้อ
เห็นลังไงเออ
เฮือนบุญเฮือนบุญเป็นเป็นสวน
อ้าว
เป็นบ้านสวน
เออ
เลี้ยงงัวเลี้ยงแบะอยู่พุ่นอืม
เฮาคิดว่าอยู่เซโนอยู่อยู่บ้านโคกเนาะ
เด้อ
คิดว่าบ่าวบุญบ่าวจันนี่อยู่เซโนบ่
คือเจ้าไปเนี่ยไปลักทางหลักสามบ่
ไปลักซ้ำ
อ่าแล้วก็
ไปทางค่อนแต่แหละ
แล้วก็ยิงไปเลย
ไปเลยทีแรกสิเข้าบ้านดงน้อยเด้เออบ้านโคกบ้านน้อยนะโมเมนต์ว่าติเฮ็ด
กายวิก
เออโง่ขึ้นมาโง่ขึ้นมาก็ค่อยขี่มาเลาะไปเลาะมาแล้วเห็นป้ายแล้วก็อ่านเบิ่งว่าเออบ้านโคกใหญ่ก็เข้าเลยเด้แนวบ่เคยไปเว้ย
เอาโต้กูจักบอก
บ่บ่บ่ไปไปเห็นนึงอยู่
มันรู้จักกี่ดอกมันโคกน้อยพี่
เออบ้านโคกน้อยน่ะ
บ้านบ่ขับพี่บ้านตรงน้อยรู้จักดอกอันนี้มัน
เราอยู่บ้านโคกน้อย
อืม
เพิ่นชุกเพิ่นอยู่ในบ้านโคกไง
บ้านที่พระเจ้าอยู่ในโคกใหญ่บ่ลูก
โคกใหญ่เนี่ย
อืม
ไปกับอ่าโทรหาก็ได้ถ้าบอลบ่อยากไปก็เนาะอันนี้อยากใจอยากไปบ่หรือว่าจังได
โอ้อยากใจอยากไปเบิ่งแด่อยากไปเห็นแด่เห็นแต่ในเฟซบ่คัก
อ่า อืม
อยากไปเห็นตัวจริงเนาะแม่เออ
อยากไป อยากไปให้มันหอดเนาะลูก
โดยแม่นแหละ อืม
เห็น
บ่าวจันก็
<laughs>
แล้วอยากเห็น
ไปบีบแก่ใส่เฮินเฮินยางมาโอ้เฮินก็โอ้มาแต่สิได้เนาะว่า
อยากนอน
เออเออยังนอนแล้วลูกเออนี่เบิ่งกล้องนี่เบิ่งกล้องลูกเบิ่งกล้องลูกนี่นี่สบายดีลูกสบายดีเด้นี่นี่สบายดีบ้าบุญได้ลูก
ใช้คำว่าบุญสิหมู่บุญน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี โดยโดยโดย
อ่าหมู่บุญแล้วก็สิเดินทางขึ้นพุ่นแหละเซโปนพุ่นแหละเนาะ
โดยโดยโดย
อืม
ประมาณจังมือบ้าบุญ
สองสามมื้อพุ่นแหละ
นอนหุ่น
นะแม่นเพราะว่าสิไป้
โอ
เพราะว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากสร้างเฮือนให้คนเนาะอยู่พุ่นนะผู้ทุกข์ผู้ยากก็หลายอยู่เท่านั้นแหละแถวลาวเทิงพุ่นแหละ
โดย
<laughs> เออเฮือนพ้นหัวพ้นพระบ่แหละเนาะท่านน่ะก็ได้สิขึ้นไปเบิ่งเพิ่นก่อน
เพื่อนเราเขียววันนี้ยังสิมาเฮ็ดซอยอยู่
อ่านี่จังว่าเด้อนะถ้าถามทั้งอ่า
ได้ยินนั่นว่าเพิ่นมาเบิ่ง
โดย
ยัง
เบิ่งทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อนเนาะเฮาก็เป็นแนะนำสะพานบุญพี่น้องเอ้ย
หากันได้สามสี่คนนี้ของสองคู่นี่
อ่าหมู่บุญนำเด้อ <laughs> อ่าเป็นเงินของหมู่บุญเองหมู่บุญนำทางเอื้อยนางเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าถูก
เออ
ขอให้เงินคำแก้วไหลมาคือน้ำแก้วเด้อล่ะเด้อ ทุกข์อย่าเห็นเวรอย่าต้องกำของเจ้าอย่ามีเด้อไปทางใต้ให้มีผู้ช่วยเหลือไปทางเหนือให้มีผู้ซอยโลกเด้อลูกเด้อสุขอยู่ในเมืองคนอย่าทุกข์อยู่เมืองใส่อันว่าลูกค้าไข่หวัดไอให้หนีห่างเด้อลูกเด้อ ขอให้เจ้ามั่งมีสีสุขได้เป็นอภิมหาเศรษฐีในวันข้างหน้าเด้อลูกเด้อบ่ว่าชาติหน้าเนาะลูกเอาชาตินี้เนาะ
โดย
เออให้ได้เป็นอภิมหาเศรษฐีในวันข้างหน้า
เอากินนะแม่มากินสิ
ไปทางใดให้มีผู้หักผู้แพงปากน้ำไผเว้าน้ำไผให้เป็นเงินเป็นทองเด้อลูกเด้อส
เขาอยากเมียนไหน
โดย
าธุ
ส
สาธุ
ให้พบผ่านแต่คน
าธุ
เอ
ดีๆเด้อลูกเด้อ
อสาธุได้ลูกสาธุได้ลูก
ส
สาธุ
ได้เมียก็ให้ได้เมียคูณลูกหล่ะ
าธุ
สาธุ
โดย
เออได้ลูกก็ให้ได้ลูกค้ำลูกคูณบอกง่ายสอนง่ายเด้อลูกเด้อ
โดย โดยสา
เออ
สาธุขอให้เป็นผู้พึ่งตนในนี้ตลอดไปเด้อลูกเด้อ
สาธุ
โดย
ให้นำพาเพื่อนฝูงไปในทางที่ดีเออไปอยู่ไสอยู่บนใดหม่องใดก็ให้ได้พบแต่คนดีๆลูกเออ
โดย
เว้าออกไปบาทหนึงก็เป็นเงินเป็นทองไหลมาลูกเด้อลูกเด้อ
สาธุเฮ้ยได้คำอวยพรอวยชัยก่อนจะเดินทางไกลพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แล้วก็รู้สึกดีเนาะ ขอบใจแม่หลายเนาะที่ได้อวยพรอวยชัยให้เด้อ
อันนี้ลูกมาถวายทานหนึ่งแสนเนาะ
โดย โดย
ให้ลูกได้มา
นั่งนั่งลงลูกนั่งลงลูก
ร้อยล้านเด้อลูกเด้อ
สาธุ
นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนลูก
เอาขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสำคัญสุดก็ได้
นั่ง อ่า
ถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮาก็ ดำเนินชีวิตหาเงินหาคำได้เนาะ
แล้ว
โดยสาธุ
นี่นี่เอาให้น้องมึงด้วยลูกให้น้องมึงด้วย
ไปใส่เด้อเฮาลาเมื่อก่อนเด้อใส่เด้อสิเดินทางไกลอีกประมาณสองร้อยกิโล
เออสาธุเลย
สา
อ่า
เพื่อขึ้นไปหาผู้ทุกข์ผู้ยากท่านคนอีกเนาะ
ธุให้อยู่ดีมีแรงเด้อลูกเด้อตลอดปลอดภัยทั้งขาไปขากลับ
ไอ้
โดยสาธุโดยโดย
ลูก
<laughs> มาแต่เฮาก็ไม่แน่อายเนาะ
ไม่นี่เอาไม่นี่
<laughs> เออ
อ่ะ
เอออยู่ดีไม่แห้งเลยอาจจะบริดูร่วมตักบาตรน้ำเนาะ
โดยโดย
โดยโดย
อามี
โดยเอ้ย
โดยบ่เป็นหยัง
อาจจะ
ซ้ำนี้ก็เป็นบุญเป็น
บ่เป็นหยัง ซ้ำ
โดย
กุศลลูกเอ้ย
นี้ก็ดีมุกดีใจแล้วบ่บุญเอ้ย
อาจจะยังทางเบาลี่อยู่อยู่เนาะอ่าผู้นี้ก็เป็น
บ่บุญแล้ว
ของเบาลี่ก็น่าจะ อีกมือบ่ใส่บาตรทางบ้านเพิ่น
แม่นแหละเพิ่นว่า
เนาะ เฮ็ดบุญคือกันทางนั้นก็ได้
มื้อตักบาท มื้อตักบาทลูก
ลื่น ลื่นมือหนึงทางนี้ลื่นมือหนึงเพิ่นว่า
โดยโดย <laughs> เอาจากนั้นก็เนาะขอให้ได้บุญกุศลได้ก็สุขสุขคนเด้อเนาะ
เออลูกก็แห่งได้บุญหลายคือกันลูกนะ
โดย โด ยสาธุเนาะเดินทางก่อนบาดนี้
โดยโดย
โดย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  โดยโดยโดยแม่ <laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยโอ้ยได้รับความอวยพรคำอวยไส้จากแม่เพิ่นเนาะ อ่ากะ รู้สึกดีอยู่อบอุ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยสาธุเนาะขอให้ได้สมพร อ่าดังปรารถนาที่แม่เพิ่นบอกมาเนาะ เอาถ้าพี่น้องเอ้ยชีวิตคนเฮาเนาะถ้าสำคัญสุดเนาะก็คือสุขภาพนะสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนี่แหละเนาะจัง อ่า มันยืนหรืออาจสิร่ำรวยได้พี่น้องเอ้ยถ้าว่าสุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงเนาะเจ็บออดแอดก็บ่มีอะไรพี่น้องเงินคำสิมาหาเฮาเนาะมีแต่เฮาไปหาเงินพี่น้องเอ้ยเนาะไปซะพี่น้องเว้าระยะกันห่างบุญก็สิไปหาเงินคือกันละบาดนี่พี่น้องเพื่อกลุ่มลูกกลุ่มเต้ากลุ่มลูกกลุ่มเมียเนาะไปซะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคน ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเด้อเนาะเบิ่งคลิปโปรแกรมโฆษณาเนาะไปหาเงินนำกันพี่น้องเป็นกำลังใจมาบุญเนี่ยอยู่เมืองเซโปนพี่น้องไประยะห่างสองร้อยกิโล